แซ่บบ่
สมัยเล็กหน่อยเลย ก็ผมเหนียว เอาไว้เอาไว้ที่ไหนแบบนี้ละบาท
ปลากินเถอะตอนนี้นะ กินปิ้งปลา เนเซลเฮ้ยเซลนี่นะ เซลเซลเซลอัน นี่ไง
อะไรหนังควาย
<laughs> ไปฝาก
ยายยายซื้อแว่นตาให้อาชิ
ภาพยนตร์จ้าภาพยนตร์
ภาพยนตร์ เมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ก็เผาพออยู่นี่มาเอาให้เผา
ยายซื้อให้หน่อยสักเส้นหนึ่ง้
โอ
กี่ร้อย
เอาตอนนั้นเอากับลุงจิมแล้ว <laughs> แจกเป็นแจก
เหรอทำไมไม่
แจกเป็นแจกได้ทุกคนยูทูบเบอร์ <laughs>
ยายเสื้อนี่สวย
สวยเนาะเสื้อป้าเธอพี่น้อง
จะหาซื้อของอยู่
เสื้องามงาม แต่ว่าร้านอาหารป้าแตนอิ่มพอดีบ่นี่เฮามัน เจ้าละอิ่มพอดีแล้วเจ้าฮอดร้านน่ะ
ก็กินได้น้อยนึง
เออ
ชมได้ชิมได้ค่ะ
เออ
นั่นไงย่าห้องน้ำน่ะ
โอ้ปะ
รีบไปเข้าก่อนเร็ว
ไปซิเลอร์ซิเลอร์ ของฝากจากป้าให้ตาซาน <laughs> มุกกระทาหมุน
ห้าลาว
ดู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 ลูกชิ้นยักษ์โอ้ ดูพอดี เออ เอาถุงนึง มันเงินพออยู่นี่ หาเงิน เราได้อยู่เนาะ ไปซะมันได้อยู่หน้าแม่นละ มันได้อยู่หน้าฮะ
นี้ไง
ป้าแตน เออ
มีมื้อนี้แหละคนหลาย
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็บ่หลาย เมื่อวานนี่ก็หลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้หลายกว่า
อ๋อ
แล้วเนี่ยจะย่างยากเลย
<laughs> ค่ะ เออ โอ้ ข้าวจี่
ข้าวจี่ไข่ปิ้งไหมคะ
กันมันเผา ข้าวจี่ พี่น้อง แต่เก้าพัดแต่เก้ามาเฮามาไปจอดอยู่ทงหน้าเนาะ ไม่ได้มาจอดแถวนี้
เซเว่น สมัยตะกี้นะพูนจอดรถนะ
เออจอดอยู่ทงหน้า
รถตะเก่งเนี่ย
แล้วแต่เก๊กไปจอดอยู่ทงหน้าแล้วมันมามันจอดที่นี่แล้วเฮาเลย ไปไม่เป็น
ย่างไก่
ยางไกลตะพุ่นนะ โอ้
แม่นอยู่
เสลอ
มันจะพูดแล้วย้ายรถหนู
เสือ
ไม่ได้คนสกุลนะ
บ่ สามล้อเขาคันใหญ่เฮ้ย สามล้อคันใหญ่ใหญ่ อืม ไปห้ามทางห้ามถนนจะไปได้อยังบ่เฮ้ย ไปได้อยังบ่ไป
ใช่
อ้าว สุกอยู่บ่โหมันน่ะ
จ้าตัวนั้นละ เอาอยู่บ่ยังเอ๊ะที่นี่เลย
มาแล้ว
ทำได้สอนชอบมือเห่าอยู่ได้เนาะ
ครับผมช่วงนี้ดูงูกันแบบเยอะๆครับคุณแม่ใครจะดูงูตัวสีทองรีบมาดูเด้อ อ่าลูกหลานเขามาดู อ่าดูด้วยนะครับอ่าอยากให้ดูดูเหมือนที่ทำ เออนี่อันนี้งูตัวสีทองนะครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันหน่อยนะครับนี่ อ่าให้ดูงูจงอางตัวแรกอันนี้เต่ายักษ์นะครับจากต่างประเทศ อ่าตัวละสี่หมื่นโอ้โห เออถ้าน้ำนิ่งเนี่ยผมไม่แทงมาให้พี่น้องดูเออนี่อันนี้งูจงอางเด้อนี่นี่นี่ของแท้นะ ไอ้จงอางตัวนี้เลี้ยงมาเกือบปีแล้วครับมันเคยเขาตีมาเขาตีเขาตีคอมาเขาถามว่าผมจะซื้อไหมถ้าไม่ซื้อก็จะเอาไปกิน ผมก็ต้องซื้อเอามาเลี้ยงกับผมนี่เชื่องไม่ทำร้ายใครนะ เชื่องนะไม่ทำร้ายใครนะ อ่างูส่วนมากวันนี้นำมามีแต่งูเชื่องเชื่อง มีแต่งูดารานะเอาไปถ่ายละครไปถ่ายละครชั่วโมงละหนึ่งหมื่นบาท นะครับนี่อย่างตัวนี้ครับนี่ตัว